นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ก็คือผักจีจ้อที่ผมบอกไว้นะครับ เนี่ยเอาไปทำอะไรนะ เอานึ่งก็ได้เอาต้มลวก จิ้มกับน้ำพริกก็ได้ครับ อร่อยมากเลย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ และแล้วเราก็กลับมาพบเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ กับ ทุ่งนาฟ้ากว้าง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  ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาปฏิบัติภารกิจนี่ครับ ไม่เลยผมเตรียมไอ้นี่มา ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่าไอ้นี่คือเชี่ยอะไรของมึงเนี่ย เป็นกระป๋องกระปังเนี่ย คือ อย่างที่ผมบอกไปในคลิปที่แล้วนะครับ ว่าผมรดน้ำต้นไม้ไม่ค่อยไหวแล้วมันเหนื่อย ต้นไม้มันเยอะขึ้น ผมก็เลยไปทำ ไอ้ตัว หยดน้ำเนี่ย มา เอาไว้สำหรับ ให้มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ระบบหยดน้ำเนาะ ผมก็จะเอาน้ำใส่นี่แหละ ถ้าคนที่เคยทำการเกษตรก็คงน่าจะรู้ แต่บางคนอาจจะดู ไม่เป็นเรื่องเป็นราวเหมือนของเขาเนาะอันนี้คือผมทำตามความคิดของผมเองไง คือมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวช่องเขาครับ ก็รู้อยู่ว่าสไตล์ผมมัน คือผีบ้าผีวอเนาะ ก็เดี๋ยววันนี้มาติดตามดูนะครับว่า ผมจะ ทำภารกิจไปได้ลุล่วงสักขนาดไหน โอเค ไปติดตามกัน ครับผม ท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งเราจะทำการเจาะรูไอ้ตรงฝาตัวนี้นะครับ ลองดูว่าน้ำมันจะหยดเหมือนที่เราต้องการหรือเปล่านะ ผมก็ไม่เคยทำสักครั้งอ่ะ ก็จะลองทำดูนะครับ โดยใช้ เจ้านี่ครับกรรไกรนี่แหละเป็นตัวเจาะเสร็จก็ เติมน้ำเข้าไปเนาะ แล้วก็เอาไปวางไว้ตามจุดที่เราปลูกต้นไม้เล็กๆไว้เนาะ จะได้ช่วยลดภารกิจของเราลงไปอีก นิดนึงเนาะ เดี๋ยวไปติดตามกันครับ ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เกือบ 5 โมงเย็นแล้วครับผม <laughs> เมื่อกี้ผมไปเสียเวลากับไอ้ ระบบ น้ำหยดของผม ค่อนข้างเยอะเชียว เนี่ยนะครับเนาะที่เขาว่าไอ้คนมันไม่รู้มันไม่เคยทำมันเนาะ ผมเห็นในคลิปในอะไรเนี่ยผมก็ว่ามันง่ายๆนะ แต่จริงๆมัน ถ้าเราไม่รู้วิธี มันก็ไม่ได้หยดอย่าง ที่ใจเราต้องการเลยนะครับ ตอนแรกผมเจาะรูไปรูเดียวใช่ป่ะ แล้ว พอเอาไปปักมันไม่ไหลครับ <laughs> มันไม่ออก ออกคอนเฉพาะที่เราจะบีบมันเท่านั้นแหละ แล้วก็ทีนี้ ก็ลองไปเจาะตูดมันดู ไหลกวากทีเดียวหมดเกลี้ยงเลยครับหมดขวดเลยโอ้อะไรวะ แล้วจะทำไงวะเนี่ย คือผมก็ลองไปเรื่อยๆเนาะ ก็เจาะรูให้มัน ใหญ่ขึ้นอะไรเงี้ย มันก็ค่อยๆไหล คือจริงหลักการของมันก็คือ ให้อากาศเข้าไปข้างในค่อยๆเข้าไปเข้าไปแล้วมันก็จะทดน้ำลงมา นี้เราไม่รู้ไง <laughs> มันเป็นอย่างนี้เนาะมันต้องซื่อบื้อมาก่อน <laughs> ผมก็งมอยู่ตั้งนานเลย โอ้ยทำไมแสงเป็นอย่างนี้เนี่ยไม่ค่อยเห็นชัดเลย ครับ เมื่อ ตอนขามาตอนนี้ก็เย็นมากแล้วเนาะ ตอนขามาผมเห็น ไอ้อะไรนะผักจีจ้ออยู่ข้างทาง เดี๋ยวผมว่าผมจะแวะไปเก็บ ท่านผู้ชมบางคนอาจจะคิดว่า ผักขี้อะไรวะผักจีจ้อชื่อแปลกๆ <laughs> เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วก็ไปเก็บแล้วด้วยไอ้อะไรนะ ไปเก็บทำกับข้าวด้วยเพราะว่ามันเป็นอาหารอย่างหนึ่งของ เส้าเหนือเนาะครับเนาะ อร่อยนะครับผมชอบกินมากเลย เดี๋ยวก็ไปดูแล้วกันว่าไอ้ผักชีจ้อน่ะหน้าตามันเป็นยังไง ไปครับผม นี่แหละครับท่านผู้ชม นี่ก็คือผักจีจ้อที่ผมบอกไว้นะครับ เนี่ยเอาไปทำอะไรนะ เอานึ่งก็ได้เอาต้มลวก จิ้มกับน้ำพริกก็ได้ครับอร่อยมากเลย สมัยเป็นเด็กอ่ะผมชอบกินมากเลย สมัยยายยังอยู่ยายชอบหามาให้กิน ดูครับมีเพียบเลยมันจะออกช่วงหน้าหนาวนี่แหละครับ เดี๋ยวผมก็จะทำการเก็บ เอาไปลวกน้ำพริกกินตอนเย็นนี้ แซ่บเลยคิดถึงแล้วน้ำลายสอเลยครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะทำการเก็บผักจีจ้อ เลิศรสของเรากันนะครับผม ก็สำเร็จเสร็จสิ้นไปอีกหนึ่งภารกิจนะครับสำหรับ ทุ่งนาฟ้ากว้างของเราวันนี้ ก็ฝาก ทุกท่านเป็นกำลังใจให้กับช่องผมด้วยนะครับ แล้วค่อยกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะกับณที่นี่ทุ่งนาฟ้ากว้างครับผม